สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบตูมกลีบบัวค่ะ ก็จะเป็นลักษณะมุมดอกในรูปแบบนี้ ซึ่งความพิเศษของเขานะคะ สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ จะเป็นลักษณะฐานเหรียญก้นเปิดในรูปแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร แหนบ หรือว่าคีมจับในรูปแบบต่างๆ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิล จะเป็นลักษณะริบบิ้นสีพาสเทลในรูปแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหน สีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว แปดสิบ เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เราไปเริ่มต้นการพับกันเลย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สอง เส้นเหลือไว้ สอง เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นนะคะเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่สองทางด้านขวา นำเส้นที่สองทางด้านขวาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม นำมาคล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายเส้นที่สามลอดเข้ามาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ และต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่หนึ่งก็จะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัวให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง เสร็จแล้วดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ การที่ การที่เราดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นทุกมุมในขั้นตอนนี้จะทำให้ทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วต่อไปค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้นโดยการหยิบเรียงไปทางด้านขวา เริ่มต้นการหยิบค่ะ เพื่อนๆหยิบมาหนึ่งเส้นเลยจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองค่ะนำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบสี่เส้นแล้วต่อไปนะคะเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบสี่เส้นค่ะเริ่มต้นการทำนะคะเส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆจับวางลงไปแล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับอยู่เหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับเหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะแล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจับวางลงไปเลยนะคะแล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้วต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสี่เส้นตรงนี้เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สามเส้นเท่านั้นให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเนี่ยนะคะจับวางลงไปเลยจากนั้นสามเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บเริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเหมือนเดิมนะคะจับแยกออกมาจากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่เหมือนเดิมจับแยกออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกัน และดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามเพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สามฝั่งซ้ายที่ติดกันนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิม เมื่อทำครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำ แล้วเพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นเลยค่ะจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่ง สองและสามพาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่เรานับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้และเส้นต่อๆไปในการทำนะคะเราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้าเส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่สองนะคะจับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามทำแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบห้าเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้นะคะ เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดนะคะ ก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สองทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่สามทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ หรือจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก ในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกๆขนาด โดยการหยอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางตามแนวเส้น เสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปเลย และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกตรงกลาง เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นจะชี้ไปทางด้านขวาจากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องด้านหน้าเส้นที่เราทำอยู่ เนี่ยค่ะ ยกปลายสอดเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นนะคะ จะทำให้มองไม่เห็นช่องในการสอดของเส้นต่อๆไปที่เราจะทำนะคะ และเส้นต่อไปนะคะ ที่เราทำเราจะทำวนไปทางด้านซ้ายค่ะ ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็จับแนวเส้นวนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้ว แล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วยกปลายสอดเข้าไปในห่วง จะเป็นการสอดเข้าไปตรงส่วนของด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่เหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณก็จะเป็นลักษณะแนวเส้นริบบิ้นที่เรียงวนซ้อนกันไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ และเส้นต่อไปก็หยิบเส้นทางด้านซ้ายมาทำเหมือนเดิมนะคะ ลักษณะการโค้งเส้นริบบิ้นเหมือนกันทุกๆเส้น แล้วก็ช่องที่เราสอดก็จะเป็นช่องด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่เหมือนกันค่ะ เมื่อเราทำได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าช่องในการสอดเขาจะวนรอบถัดกันไปด้านในทีละช่องทีละช่องเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทั้งแปดช่องค่ะ พยายามจัดแนวเส้นวนซ้อนกันให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าขั้นตอนนี้สำคัญหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วจะทำให้เราดึงเก็บมุมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆวนเก็บมุมวนไปแบบนี้นะคะ เมื่อทำครบแล้วดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วก็จะได้ตรงส่วนของกลีบดอกตรงกลางในรูปแบบนี้ และอีกหนึ่งขั้นตอนก็จะเป็นการทำกลีบด้านข้าง เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของกลางเส้นยกมุมโค้งขึ้นด้านบน จากนั้นบิดแนวเส้นเข้าไปด้านในค่ะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบทรงกลวยแหลม แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาจะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ โดยการยกปลายสอดเข้าไปให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดเท่านั้น เพื่อความแน่นกระชับของมุมเส้นในการที่เราสอดนะคะ ปลายเส้นโผล่ในรูปแบบนี้ ดึงให้กระชับ ก็จะได้กลีบด้านข้างแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายนะคะ ต่อไปเส้นที่สอง จับแนวเส้นโค้งขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็จับแนวเส้นบิดเข้าไปด้านในค่ะ จากนั้นยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาเช่นเดียวกัน บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกเหมือนเดิม และดึงให้กระชับ เส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลย ค่อยๆทำวนไปนะคะ แล้วก็จัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันมากที่สุดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มุมกลีบด้านข้างแบบนี้ จากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บปลายเส้น ก่อนที่เราจะสอดเก็บค่ะ เพื่อนๆพลิกกลับด้านแล้วก็ มาดูตรงส่วนของกลีบที่เราจะสอดเก็บนะคะ ว่าได้ระยะมุมที่เท่ากันหรือยัง ได้มุมที่สวยหรือยัง ถ้าได้มุมสวยแล้ว เราก็จับแนวเส้นนะคะ ที่เราจะสอดให้อยู่มุมด้านบนสุดค่ะ จากนั้นสังเกตหน้าเหรียญจะไปอยู่ฝั่งตรงข้าม จากนั้นเส้นที่เราจะสอดเก็บ ให้เพื่อนๆจับปลายเส้นโค้งปลายไปฝั่งตรงข้าม แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาจะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่ก็คือช่องนี้ค่ะ สอดปลายให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุด จากนั้นสังเกตได้ว่าปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบ ให้เพื่อนๆใช้ตรงส่วนของแหนบหรือว่าครีมจับนะคะ มาช่วยดึงปลายเส้นออกมา แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อไปก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ ทำในรูปแบบเดิม ก่อนที่จะสอดก็สังเกตตรงส่วนของมุมกลีบให้ได้ระยะที่สวยงามก่อน แล้วค่อยสอดเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับ พลิกกลับด้านมาดูมุมกลีบ แล้วก็ทำในรูปแบบเดิมเลย ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ทำแบบเดียวกันวนไปเลยนะคะ จนกว่าจะได้ครบแปดเส้น ประขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้น ในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆทำวนไปค่ะ และเมื่อทำครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดปลายเส้นออกนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาก่อน จากนั้นมาสังเกตตรงส่วนของกลีบด้านข้างอีกครั้ง ว่ายังมีตรงส่วนของกลีบไหนที่ยังได้ระยะที่ไม่เท่ากันค่ะ จากนั้นเราก็จัดหรือว่าตกแต่งอีกครั้งเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับมุมเหรียญของเรา เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ระวังด้วยนะคะ เพื่อนๆระวังโดนตรงส่วนของมุม มุมแนวกลีบที่เราได้พับมานะคะ ระวังจะตัดโดนตรงส่วนของมุมนั้น ค่อยๆทำวนไปนะคะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และอีกหนึ่งขั้นตอนที่จะแนะนำสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ ให้นำเหรียญมาแล้วก็สอดเหรียญเข้าไปตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ได้เลย และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ